หัวปีนะจ๊ะไปลาบไปก้อยไปต้มยำทำแกงไปนึ่งไปเผาได้เลยจ้ะปลาน้ำโขงมาใหม่ๆสดๆ
เอาบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวมาให้ชมนะครับ
มักหน่วยใดก็เลือกเอาเลย
โอ้มะเขือ
ผ่านหลายมือมันหลักเป็นนั่นแหละ
เรื่องมะเขือ ตลาดวันจันทร์นะครับ จันทร์และพฤหัส2 วันครับ คนหลาย ไข่มดก็มี ผมเดินออกมาข้างนอกนะครับ อยู่ข้างในแออัด คนเยอะ
ครับระวังนะครับ
บางที นี่ครับอาหารทะเล มีหมดทุกอย่างที่ตลาดลาวเราเลย เนี่ยฝั่งนี้ผลไม้ ครับ